สวัสดีครับ DKS Around กับผมเบิร์ด Distortion นะฮะ ก็กลับมาอัปเดตข่าวสารอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่ามีข่าวสารอะไรมาอัปเดตกันบ้างนะฮะ ก็เรามาเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะฮะ ก็ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วในงาน Penny Arcade Expo Australia ที่ผ่านมานะครับสำหรับตัวละคร DLC ของเกม อาร์ พี จี สุดมันอย่าง Borderlands The Pre-Sequel นะฮะ ที่คราวนี้นะครับเราจะได้เล่นเป็นร่างแยกของตัวร้ายสุดหล่ออย่างแจ็คนะฮะ ที่อยู่ในคลาสของ Doppelganger นะฮะ ที่ถ้าใครได้ติดตามเนื้อเรื่องของภาคนี้นะครับ ก็จะทราบว่าแจ็คเนี่ยได้จ้างคนคนหนึ่งนะฮะให้เปลี่ยนรูปโฉมของเขาเพื่อเป้าหมายบางอย่างนะครับ และคลาสนี้ก็คือตัวละครคนที่ว่านี่เองนะฮะ โดยคลาสนี้นะครับก็จะมีความสามารถในการสร้างร่างแยกของตัวเองนะครับ มาช่วยต่อสู้ด้วยนะครับ โดย DLC ตัวนี้นะครับจะวางจำหน่ายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ครับ พร้อมกันทุกระบบแน่นอนครับผม มาดูข่าวต่อไปกันเลยนะฮะ ก็เป็นข่าวของ Call of Duty Advanced Warfare นะฮะ ที่กวาดคะแนนรีวิวในด้านบวกจากหลายสำนักเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งดูเหมือนว่า Activision นะฮะ จะคืนฟอร์มให้กับยอดเกม เอฟ พี เอส รายปีได้อย่างที่ควรเป็นเสียทีนะฮะ ซึ่งในตอนนี้นะครับ ทางเว็บไซต์ วี จี สองสี่เจ็ด นะครับ ก็ได้รวบรวมคะแนนรีวิวจากสื่อออนไลน์หัวต่างๆนะครับ มาแสดงให้เห็นว่า Call of Duty ภาคนี้เนี่ยไปได้สวยอย่างมากนะครับ ซึ่งคะแนนจากสื่อต่างๆ ก็มีดังต่อไปนี้ครับผม และที่น่าสนใจนะครับก็คือคะแนนจากเว็บไซต์ Polygon นะครับที่ทำไปได้ถึง เก้า เต็ม สิบ คะแนนเลยทีเดียวนะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับเว็บนี้ค่อนข้างเคี่ยวในการให้คะแนนเกมใหญ่ๆอยู่มากเลยนะฮะ โดยผู้รีวิวส่วนใหญ่นะครับให้เหตุผลว่าภาคนี้ทำได้ดีทั้งส่วนของ Single Player นะครับที่มีเนื้อเรื่องเข้มข้นน่าติดตามนะครับ และการแสดงของเควินสเปซี่นะฮะก็ทำออกมาได้น่าทึ่งนะครับ อาวุธต่างๆของภาคนี้นะครับก็ใช้งานได้ดีและสะใจนะฮะ ส่วน Multiplayer นะครับก็ยังคงความสนุกตามมาตรฐานของเกมอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก็ยังมีข้อติติงอยู่บ้างนะครับ บางส่วนของเนื้อเรื่องนั้นก็ดูไม่ค่อยได้อารมณ์ร่วมสักเท่าไหร่นะฮะ รวมไปถึงโหมด co-op นะครับที่ค่อนข้างน่าเบื่อ เพราะความยากที่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับในจุดหลายๆ จุดนั่นเองนะครับผม เห็นคะแนนขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่จัดไม่ได้แล้วนะครับ
Give me a break.
ต่อไปครับก็ยังคงอยู่ที่ Call of Duty นะครับ เพราะเมื่อไม่นานมานี้นะครับ มี trailer ใหม่ชิ้นหนึ่งของเกม Advanced Warfare นะฮะ มีภาพหลุดของซอมบี้เข้ามาแว็บหนึ่งอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ก็เลยมีการเดาไปต่างๆ นานาว่าเกมภาคนี้เนี่ยจะมีโหมดซอมบี้ให้เล่นด้วยหรือเปล่า เพราะไม่มีรายละเอียดอะไรเลยนะครับ ซึ่งข่าวนี้เนี่ยก็ได้รับการยืนยันจากทาง Activision แล้วนะฮะว่าจะมีโหมดซอมบี้ให้เล่นจริงๆนะครับ แต่จะเป็นโหมด DLC นะครับที่จะออกวางจำหน่ายในภายหลังนั่นเองนะฮะ ส่วนรายละเอียดนั้นก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมในเวลานี้นะครับผม ก็รอดูกันต่อไปนะฮะ
Warfare.
ข่าวสุดท้ายนะครับก็ข่าวนี้ยื้อกันมานานสารพัดข่าวลือมากมายนะครับจนในที่สุดนะครับทาง Bethesda นะฮะก็ออกมายืนยันแล้วว่า PREY สอง นะฮะ เกม เอฟ พี เอส สุดแหวกล้ำอนาคตก็ได้ถูกยกเลิกพัฒนาไปเรียบร้อยแล้วนะฮะโดยเรื่องนี้นะครับพีทไฮนะครับหัวหน้าฝ่าย marketing นะครับก็ให้เหตุผลว่าตัวเกมนั้นไม่ได้มาตรฐานตามที่ทีมงานหวังเอาไว้นะครับแม้ผู้เล่นและทุกคนจะมีความหวังว่ามันจะออกมาดีนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันก็คงใช้เวลามากเกินไปนะครับจึงตัดสินใจยกเลิกการพัฒนาเกมนี้ซึ่งเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดที่ทำได้ในตอนนี้นะครับ PREY ทู นะฮะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน อี ทรี นะครับ สองพันสิบเอ็ด นะครับด้วยธีมในยุคอวกาศที่คุณจะได้เป็นนักล่าเงินรางวัลในดาวเคราะห์ดาวหนึ่งนะฮะ ตัวอย่างที่ออกมานั้นน่าสนใจมากๆเลยแต่สุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้เห็นมันอีกแล้วนะฮะ ครับผมนี่ก็หมดแล้วนะครับสำหรับข่าวที่นำมาอัปเดตในวันนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตได้ในเทปหน้านะครับกับ DKS Around สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
You give them that, and they'll follow. And that's where I come in.